เวียดนามอึ้ง เพิ่งรู้ว่าไทยนำหน้าเวียดนามไปไกล หลังจากได้ขึ้นรถไฟฟ้า สวัสดีครับ หลังจากมีผู้ใช้ Facebook ชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ได้โพสต์รูปแผนผังสถานีรถไฟฟ้า และได้ระบุว่า ย่านกรุงเทพและชานเมือง มีรถไฟฟ้า 11 เส้นทาง รวม 211.94 กิโลเมตร มี 137 สถานี และอย่างที่หลายๆ คนทราบกันนะครับว่ารถไฟฟ้าของไทยนั้น เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2542 ซึ่งปัจจุบันก็เป็นเวลากว่า 20 กว่าปีแล้ว ส่วนรถไฟฟ้าของเวียดนามนั้น เพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกเมื่อปลายปี 2564 ที่ผ่านมา เนื่องจากเกิดความล่าช้าในการก่อสร้าง ทำให้รถไฟฟ้าของเวียดนามนั้น เลื่อนกำหนดการเปิดใช้บริการมาหลายปี ซึ่งถ้านับกันจริงๆแล้ว รถไฟฟ้าเวียดนามสายแรกนั้น ใช้เวลาก่อสร้างเป็นเวลาถึง 10 ปีครับ และเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์เวียดนามนิวส์ได้รายงานว่ารถไฟฟ้าเวียดนามได้เปิดให้บริการครบแล้ว 1 ปี ซึ่งยอดผู้ใช้บริการพุ่งถึง 7.2 ล้านคนแล้วครับ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบขนส่งของไทย เราไปดูกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ความคิดเห็นแรกครับ ฉันเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยมาครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ระบบการขนส่งรถไฟฟ้าของเมืองไทยทำให้ฉันทึ่งถึงความทันสมัย ถึงแม้ว่าจะดำเนินงานโดย 4 บริษัทแตกต่างกันไป แต่เกือบทั้งเส้นทางนั้นเชื่อมต่อกัน สามารถเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างสะดวกสบาย ความคิดเห็นต่อมาครับ ใช่ พวกเขาทำออกมาได้ดีมาก จนฉันประหลาดใจ พวกเขานำหน้าเราไปค่อนข้างไกลแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ที่เวียดนาม การขนส่งพังมาก รถไฟฟ้ามันควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว และมันคงใช้เวลาอีก 20 ปี กว่าจะมีรถไฟฟ้าไปถึงท่าอากาศยานหน่วยบ่ายที่ฮานอย ความคิดเห็นต่อมาครับ มาดูที่ไส้ง่อน ก็ไม่ได้ดีไปกว่าที่ไหนเลย เริ่มสร้างมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ไปไหนเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ครั้งที่แล้วฉันไปกรุงเทพ ฉันชอบมันมากๆ แล้วเขาก็โพสต์รูปนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ BTS และ MRT ของไทย ใช้งานง่ายมาก ถ้าคุณรู้จักภาษาอังกฤษและภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้เข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า แล้วถ้าไม่รู้จักภาษาอังกฤษ ไม่รู้จักภาษาไทยล่ะ เจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบว่า ก็ใช้ท่าทางเอาสิ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันขึ้นมาเป็นร้อยรอบแล้ว นั่งเย็น สบายก้น ได้ยินว่าที่ลาวก็สร้างเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเสร็จดีหรือยัง ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าใครขึ้น BTS บ่อย ให้ซื้อตั๋ว One Day Pass ราคา 140 บาท คุ้มกว่า แถมไม่ต้องเข้าคิวด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ ดูเหมือนยุ่งยาก แต่ง่ายมากๆ รวดเร็ว และราคาถูกด้วย เคยลองนั่งแท็กซี่ดู แต่รถไฟฟ้าก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะครับ จะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เมื่อมียูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ได้รีวิวการขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับ ในช่อง Just Go ซึ่งเขาก็รีวิวการขึ้นรถไฟฟ้า BTS บ้านเราอย่างละเอียด ตั้งแต่ตอนซื้อตั๋ว ขึ้นรถไฟวนไป ตั้งแต่อ่อนนุช ไปบางจาก ไปสุขุมวิทนะครับ เราไปฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกครับ เพื่อนๆชาวเวียดนาม ลองดูคลิปนี้สิ รถไฟฟ้าของไทย เปิดบริการมา 20 ปีแล้ว เทคโนโลยีล้ำสมัย ราคาไม่แพง สำหรับทุกคน ความคิดเห็นต่อมาครับ คนไทยคอมเมนต์สุภาพมากเลย ทุกคนพิมพ์คำว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับ รถไฟฟ้าของไทยสวย ไม่เก่าเท่าของเวียดนาม เพราะเวียดนามใช้เวลาสร้างนานเกินไป ความคิดเห็นต่อมาครับ เวียดนามจะมีแบบนี้บ้างในอีก 15 ปีนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ BTS ไทย ระยะทาง 53 กิโลเมตร ส่วนรถไฟฟ้าในฮานอย ระยะทาง 13 กิโลเมตร แต่ใช้เวลาสร้างกว่า 13 ปี ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่ 20 ปีหรอ นึกว่า 200 ปี ดูสีดำๆ เก่าๆ ความคิดเห็นต่อมาคาดว่าจะเป็นคนไทยนะครับ ก็ได้เข้ามาฟาดกลับด้วยภาษาอังกฤษ โดยเขาบอกว่า แล้วเวียดนามล่ะ มีรถไฟใต้ดินบ้างหรือเปล่า ถึงสถานีรถไฟเราจะเก่า แต่มันก็ยังดีกว่าเวียดนามที่ยังไม่มี แล้วเจ้าของคอมเมนต์ชาวเวียดนามก็เข้ามาตอบนะครับว่าที่ยังไม่มี เพราะบ้านเมืองเราต้องการรักษาภูมิทัศน์ อาคารโบราณ เที่ยวเวียดนามมีพื้นที่มากมาย แต่ต้องแบ่งงบประมาณมาเพื่อพัฒนา ธุรกิจในเวียดนามมีขนาดเล็ก จึงเก็บภาษีได้น้อย แม้ว่าพวกเราจะพัฒนาช้ากว่าไทย แต่ก็จะพัฒนาได้และยั่งยืนกว่าไทย หลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกคนเข้ามาตอบกลับนะครับ บอกว่าประเทศเวียดนามไม่มีอะไรจะอวด แถมทำเป็นพูดดี เอาเวลาไปปรับปรุงถนนหนทางในชนบทของประเทศตัวเองให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะมีคนไทยอีกคนเข้ามาสมทบนะครับว่ารถไฟฟ้าเวียดนามที่ล่าช้า เพราะงบประมาณหมด ขนาดสร้างรถไฟฟ้าเองยังสร้างไม่เป็นเลย ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวเวียดนามที่มีต่อระบบขนส่งของไทย อย่างรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็เห็นได้ว่าชาวเวียดนามส่วนใหญ่ก็ชื่นชมระบบขนส่งของบ้านเรา แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ